ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS นินิว
พอ
and ปิงเล่
นี่
ทั้งคู่นั้นจริงๆไม่ถนัดเส้นลาดพร้าวเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ไปอยู่แถวไหน
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เขาไปวิ่งมาราธอนกันนี่จอมบึงน่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
วัวลานค่ะที่เขาเรียกวิ่งมาราธอน
วิ่งจอมบึงมาราธอนเขาไม่ใช่สาย healthy เขาไม่รู้
อ๋อ
ตลาด
ร้านร้านลอตเตอรี่ร้านลอตเตอรี่กูไปซื้อเอง
ฮะ
ไม่มึงจะเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตนได้ไหม
ไม่เดี๋ยว มึงจะไปถามเขาเดียวเหรอเราจะไม่อุดหนุนอะไรเขาเลยเหรอปิงอุ้ยอยากได้ต้นอันเนี้ย
นะ นิวเลิกอยากได้ต้นไม้ไปสิ่งได้แล้วนะ
เอาไปปลูกหรือเอาไป
ปลูกปลูกปลูก
สิ่งสองป้ายรถเมล์ละประมาณสามป้าย
เออ
สามหรือสามสิบวะ
สามสิบป้ายเลยเลยอีนิวกูไม่ต้องขับไปโน่นฉะเชิงเทราเลยหรอ
แล้วจังหวะโดด
อะไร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 ชัยชัยเนี่ย
อะไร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 เอ้ยดีๆนะ
แม่สาม
โชคชัยสามนี่
เจอแล้วหนึ่งแมตช์
เออเห็นไหมเนี่ยพวกกูเนี่ยทั้งนั้นแหละมัวแต่นั่งตอแหลนะไม่ดูอะไรเลย
ส่วนปิงลี่หัดเกียร์กับกับแฟนสองคน
อุ้ย
ใช่ค่ะ
คันเดียวกันเหรอ
คือเรื่องของเรื่องไม่ได้จะเล่าเรื่องสอนขับรถเราจะสอนว่ามีผัวสองคนเป็นคนดอก
แต่พูดเรื่องจริงสาบานสิบนิ้วต่อหน้าไฟ
อย่ามาสาบานตรงนี้ที่มีกูอยู่ด้วย
เออ เดี๋ยวไฟผลาญกูทั้งหมด